โอ้ยโคตรแมงเอ้ยรถกับมาน้ำมันเบิดเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ฮ้อนก็ฮ้อน มีผู้ใดผ่านมาบ่น้อนี่ เบิดยังมื้อนี้วะไอ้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 เอ่อเข้าไปในบ้านบ่จ้ะ
อันรถเป็นหยังเนาะครับ
รถน้ำมันเบิด
ให้ผมยานไปส่งในบ้านบ่
อุ้ยให้ขี่ไปน้ำซายันหนูขี่บ่เป็นอ่ะแบบยันอ่ะ
สิไปน้ำในบ้านบ่
แม่นไปในบ้านไปซื้อน้ำมันจ้ะ
เอาเอาท่านเอารถจอดทั้งข้าง
ได้ได้จ้ะ
ให้ผมอยู่ให้บ่สัน
เอาก็ดีเด้
เจ้าอยู่มาไกลแล้วเจ้ามาแต่ไสนี่
มาแต่ข้างหลังพุ่นจ้ะ
อ๋อสิไปทางหน้าน้ำพระเถาะอ๋อโอเคครับเอารถจอดถิ่มไว้นี่ละสันเอาขึ้นรถเด้อครับเด้อสัน
เจ้าคือรอแท้
หืม
ใจดีน้ำหล่อน้ำ
อุ้ยกอดแอลพ่อมาครับ
ให้กอดแน่
บักขี้ขโมยจังไรผู้จังนี่มึงมาหาซอยส่งในคนบ่ฮะหมอยมึงบ้องเหรอไป
ฟังก่อนฟังก่อน
กูว่าฟังอย่างทั้งนั้นมึงเฮ็ดหยังส่งในกูกูเห็นแต่ในข่าวกูบ่กินแล้วกูสิมาเจอกับโตบักห่าทางมึง
กูบอกฟังกูก่อนยังวะ
กูว่าฟัง
กูเห็นมันตกกูที่เก็บขึ้นไหนน่ะเอ้ย
กูว่าเสียแล้วมึงเอาไม้มาสอยนี่มันหมายความว่าจังไหน
เดี๋ยวเพื่อนกูฮอดไปเนี่ยกูที่เชียร์ขึ้นไหนเนี่ยเอ้ยนี่เนี่ยนี่เวียนให้นี่มึงเห็นไหมเนี่ยกูฮอดปะกูเห็นมันเหี้ยน่ะกูเลยไม่มาต่อยให้น่ะเฮ้ยขึ้นมึงใส่ไปนะมันจะคันดักคันแตกมึงน่ะมึงรู้เรื่องมึงอ่ะกูฟังดีบันไดแล้วค่อยขอบคุณกูปุ่นนี่หน้าตาแล้วระวังกูดีสิขโมยกางเกงในน่ะ
หน้าจังมึงนี่ล่ะบ่มีหน้าจังไหนแล้วมึงออกมาเลยหนีจากบ้านกูไปเลยไม่ต้องมาผ่านหน้าบ้านกูอีกหนี
มึงว่ากูอยากพันสินะสวดก็สวดอ่ะเฮ้ยอีสวด
บักห่านี่แสดงแล้วว่ารักเบิ้งของกูหลายเทียแล้ว
โหมันคิดได้ไงวะหน้าตาอย่างกูขโมยส่งใน หล่อแล้วเอากันเฮ้ย กินยังติดมืออยู่เลย ว่าจะเป็นคนดีแท้ๆมันว่ากูขโมยส่งใน อืม อุ้ยดูผู้ใดวะ คันไหนเทศวะ อุ้ย รุ่นอย่างวะ อุ้ยฮอนด้า อุ้ย ไม่อยากหายดีวะ อืม ลองกันนะ นี่ อุ้ยพอดีกับหีฉัน
เฮ้ย มึงลักรถกูบ่มึงลงไปเดี๋ยวนี้เลยมึงมาขึ้นหยังรถกู
ฟังผมก่อน
ลงไป
ฟังผมก่อน
มึงกำลังลักรถกูเป็นบ่มึงบอกมา
ฟังก่อนฟังก่อน
มึงเฮ็ดหยัง
ฟังก่อน
มึงเฮ็ดหยังมาหันกูเห็น มึงมาลักรถกูเป็นบ่
เจ้าฟังก่อนฟังก่อน
บ่กูบ่ฟังมึงมาลักของกู
กูบอกฟังก่อนยังวะ กูย่างมากูเห็นประเทศน่ะกูลองขึ้นซื่อๆน่ะมึงไปเลยดิ
บ่กูสิแจ้งตำรวจมาจับมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ
เฮ้ยมึงบอกถึงคนแล้วล่ะกูนี่ลูกกฎหมาย หมิ่นประมาท กล่าวหาผู้อื่นตามมาตราที่สองสองสี่ สองสี่แปด ยี่สิบตารางวากิโลเมตร ศูนย์จุดแปด พ่อกูน่ะยังอยู่โรงพักอ่ะ
เป็นหยัง
โดนจับ แม่กูน่ะว่าแต่ยางเขาโรงพักนี่แล่นหนีกันลืมเลยล่ะ อยากสิเบ้า
เป็นหยัง
เป็นอสมไปฉีดยุง ช้ำนี่มันก็ย่างกูแล้ว
กูต้องย่านมึงแม่นบ่
ยัน
ออกไปรถกู
แล้วเมื่อจอดยังไว้นี่ท่านน่ะ
กูสิเติมน้ำมัน
มึงก็มาเติมแต่แรก
มึงเป็นลูกเต่าเดาดักผู้ใดมึงออกไปเดี๋ยวนี้กูสิเติมน้ำมันออกไป
เฮ้ย ตบออกจากบ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ็ดยังนั่นน่ะมึงลักปลาเดี๋ยวน่ะสถานีเพิ่นไม่จับเลยน่ะเฮ้ยไปแม่ไปแม่ เฮ้ย อืม สมขี้ขโมยเอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใดมาเสียงดังสั่งกู อ้าวบักเตี้ย มาลักปลาสั่งกูเตี้ย
เจ้าฟังก่อนฟังผมก่อน
สิมาฟังอย่างหลักฐานคามืออยู่เนี่ย
ผมบอกให้ฟังก่อนยังวะ
บ่ต้องฟังอย่างแล้วเดี๋ยวมึงไปพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อมึงเนี่ยมึงลูกเต้าผู้ใด
มันมีคนมาลักปลาเจ้าน่ะผมมาไล่ไปเมื่อกี้น่ะ
มึงอย่าตัวกูยังไม่ทันได้เห็นผู้ใดอยู่เห็นแต่มึงเนี่ย
แต่เจ้ามาว่างใดนี่แม่นไปเมื่อกี้น่ะ
มึงบ่ต้องเว้าหรอกหลักฐานคามือมึงอยู่เนี่ยมาเอาปลาสั่งกูเป็นบ่
สิเอาจังไดเนี่ยเบิ่งแหดูเนี่ยสิบสองศอกกูน่ะพอสองศอกกูเนี่ย
สร้างกูน่ะเอาแหจุ่มลงนี่ปลาก็เต้นขึ้นตำหนาเบิดแล้วสร้างกูนี่เลี้ยงปลาไว้นี่ว่างๆนี่กูย่างเหยียบหัวเหรียญเบิดนี่กูบ่จมน้ำหรอกเด้อนี่
กัดผมว่าไรเมื่อกี้น่ะมันเอาป่าเจ้าไปเบิดแล้วน่ะ
บ่ต้องรอหลักฐานอยู่คามือมึงอยู่เนี่ยมึงมาเลยเดี๋ยวมึงไปพ่อผู้ใหญ่บ้านเด้อมึงลูกผู้ใดฮะมามึงมาเลยมึงเอาหลักฐานมึงมาพร้อม บ้านมึงอยู่ไสมึงจะไปบ้านมึงหรือไปบ้านผู้ใหญ่บ้านฮะ ฮะกูจะไปบอกพ่อแม่มึงเนี่ย มึงลงไปถือหลักฐานมึงลงไปดิมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหัวเขาหล่อมึงหาหูจักลักป่าคุณเป็นเด้อ แบกมา มึงเอาเหี้ยยังไม่ไงเดี๋ยวเนี่ย ไป
บักหาเกินไปใส่ไว้หม้องนี้
ดีแล้วที่มึงบ่เลือกไปบ้านมึงไงบ้านเนอะดีแล้วที่มึงพามาบ้านมึงเนี่ยมาสั่นมึงถือเขาคุกเขาตาราง
เอ้า มึงมาแล้วไปมึงไปใส่มาเนี่ย
น้องมึงอะไปลักป่าอยู่สั่งกู
มึงไปลักปลาเขาเจ้าบ่
เอาข่อยบ่ได้ลักเห็นคนมันมาลักปลาบักนี่ผมเลยไปไล่
มึงจะมาแก้ตัวกูมีเห็น
เอ้ยเอ้ย ตั้งแต่เกิดมามันบ่เคยไปลักของไผดอกคันบ่จำเป็นน่ะ มึงไปเอาแหผู้ใดมาเนี่ย
ก็แหบักลักนั่นแหละนะมันทิ้งไว้มันแล่นหนี
มึงไปจัดมัน
แม่นแล้วบักนี่ก็มาแต่ใดวะน่ะว่าผมลักปลามัน
อย่ามึงยังไม่ยอมรับอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งแหบักเงาเป็นสิบกว่าศอกมันตัวซ้ำสองศอกมันจะไปดึกจังไหน
เฮ้ย สร้างกูแล้วนะไปอยู่ข้างสร้างกันนะปลากระเด็นขึ้นใส่แหไม่ต้องว่านก็ได้ดอกปลาหลายจังยังนี่
เดี๋ยวจะเอาจังไหนสัน
เว้ยคันกูส่งตำรวจมึงสู้ก็เสียค่าปรับหลายเลยปลากูเลี้ยงมาต้องโดนเนาะ
อ๋อใจเย็นก่อน ที่ปรับสิไหมก็ จังว่ากันคนกันเองทั้งนั้นแหละบ้านน้อง
ปลากูหลายเนาะเลี้ยงมากกว่าสิใหญ่กว่าสิโตมึงสิไปลักปลากูเลี้ยงเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อสิปรับสิไหมก็บ่ว่าดอกสิส่งตำรวจตำรวจจังว่ากันยกยกก่อน ปกติไป
บ่เรากูยังขึ้นบ่เซาเด้นี่ มึงแม่นมึงกินแต่เหล้ามึงบ่ฮู้ว่าน้องมึงเป็นจังไดเปล่า
โอ้ยมันก็บ่ค่อยอั่นไปรักษาไผเด้อ้ายเว้าซื่อซะน้องผมนี่ มันสร้างปัญหงปัญหากับเรื่องอื่นมันบ่ค่อย ลักของคนอ้ายยกก่อนจั่งใดก็ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนอ้ายเอ้ย
โอ้ยใจเย็นๆเด้เนาะบ่แม่นได้ข่าวเด้อสร้างกูนี่ปลาหลายเด้อว่างๆนี่กูย่างเหยียบหัวปลากูเล่นพุ่นเด้
อืม เหยียบเฮ็ดหยังอะ
ก็กูบ่มีหยังเฮ็ดนี่แหล้วสร้างกูปลามันหลายเด้
มันแน่นปานนั้นบ่ว่าตายเบิดซะแล้ววะ
เว้ยบ่มีดอกสร้างกูเนี่ย บ่มี บ่มีกับแก้มติวะ
โอ้ยกับแกล้มมัน บ่มีแล้ว
เออ ตอนว่างๆมันก็ เดี๋ยวกับแก้มอยู่สร้างกูก็ได้เด้ปลากูหลายด้วย
นั่นเห็นบ่ข่อยว่าแล้ว มันเว้ยกันสิเอากับแก้มกันสิไปสาเจ้านี่แล้วไป สั่น
เว้ยไปเอาได้เลยเอาได้ตลอดเวลาเลย
เอาแหจุ่มลงได้เลยนะ
โอ้ยปานนั้น
ย่างเสียบบ่ไอ้
เว้ยแซ่บ
เว้ย
หลาย
แท้บ่นี่โอ้แท้เด้เว้าเองเหรอเด้ บ่ขึ้นโรงพักตัว
บ่บ่มี
เอาสั่นไปสั่นเอาฮะ ไปเอาปลาสาเจ้ากินเนาะ ไปเฮาเออจังซี่นะแม่
โอ้ ย กินเหล้ากินยาจังเลยมันบ่มีกับแก้มกินเว้ยมันบ่แม่นดอก
อย่ามาขี้เขี้ยวอย่ามาขี้เขี้ยวกับฉันได้ไหมจะหลับมันหลอกเท่าไรทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหตุให้มันนางพังถ้าเรื่องนิสัยเจ้าชู้ว่าได้ก็จงฟัง อย่ามาขี้เขี้ยวอย่ามาขี้เขี้ยวกับฉันได้ไหมแต่หลับมันหลอกเท่าไรทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหตุให้มันนางพังถ้าเรื่องนิสัยเจ้าชู้ว่าได้ก็จงฟัง